สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตางค์ก็จะพามารับชมที่ของน้องสตางค์ที่เรียนพิเศษนะคะ นี่อันนี้ก็จะมีเป็นคู่มองนะคะ ในคู่มองนี่มีเพื่อนเยอะแยะเลยค่ะเนาะตอนช่วงเย็นๆคุณแม่ก็จะให้น้องสตางค์เล่นสิบนาทีนะคะ ไปเล่นกับเพื่อนค่ะ น้องสตางค์มีเพื่อนหลายคนเลยที่มาได้เรียนพิเศษนะคะ นี่อันนี้ก็จะมีคนมานั่งรอนะคะ นั่งรอพ่อแม่มารับค่ะบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะคุมอง นี่อันนี้คุณแม่ก็มานั่งรอน้องสตังไปเรียนพิเศษนะคะ นี่คุณแม่ก็มาซื้อก๋วยเตี๋ยวไปฝากน้องสตังค่ะ นี่อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ข้างๆโรงเรียนพิเศษน้องสตังเลยนะคะ นี่คุณแม่ก็มานั่งรอก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ซื้อมาให้น้องสตังนะคะ เป็นของโปรดของน้องสตังเลยค่ะ อันนี้คุณแม่ก็นั่งรอน้องสตังเรียนพิเศษให้เสร็จก่อนนะคะ นี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลย ภายในร้านนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้น้องสตังกินกับคุณแม่เป็นประจำเลยนะคะ แต่วันนี้น้องสตังไม่ว่างค่ะ เพราะว่าน้องสตังเรียนพิเศษอยู่นะคะ คุณแม่ก็เลยมาซื้อใส่ถุงไว้ก่อนเลยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านโปรดของน้องสตังเลยนะคะ ก่อนที่น้องสตังจะเข้าเรียนโรงเรียนคุมองนะคะคุณน้องสตังก็จะมาซื้ออยู่ตรงนี้ตลอดเลยค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ซื้อเสร็จแล้วนะคะ แล้วน้องสตังก็เลิกเรียนพอดีเลยค่ะ นี่อันนี้น้องสตังใส่ชุดลูกเสือนะคะ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวของน้องสตังกับคุณแม่ค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นป้ายคุมองนะคะ น้องสตังก็ขอจบรีวิวโรงเรียนคุมองของน้องสตังแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย